เอางั้นเอาเรื่องจริงก็ได้มั้งเบนมาก็ใส่เลยเบนมาก็ใส่เลย
เออเก็บไว้นั่นนะ ไว้นั่นนะ
เอองั้นเนี่ย
แต่พี่อยากจะให้ค่า ให้ค่าค่ารักเองอ่ะ
นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะแล้วนมยัดหน้าไปเลยแล้วนมยัดหน้าไปเลย
เฮ้ย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเราแถวเสนา มันเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นอย่างพวกเราคุ้นเคยกันมากอ่ะร้านนี้ผู้ใหญ่ใจดีมาก คอยดูแลเรานี่แบบใจดีมากจริงครับผม แล้วเด็กก็น่ารักทุกคนเลยนะ
ต้อนรับเราอย่างดี
ไปแล้วเดี๋ยวไปดูน้องกันว่า น่ารักแค่ไหน เราอยู่กันที่ร้าน
เรา
เราเสนาค่ะ
เสนา
ร้านนี้ผมบอกเลยว่ามาทีไรไม่เคยผิดหวังเลยนะเอาจริงนี่ดูอย่างน้องสิอย่างน้องก็เช่นกันน้องก็ไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะชื่อลัคกี้อะค่ะสูงร้อยหกสิบแปด นมสามหก
นมสามหก
เอวยี่สิบหกสะโพกสามห้าค่ะ
อันนี้นี่นมนี่คือ
นมจริงค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเราเรามีมีแผนที่จะทำเพิ่มไหม
ขี้เกียจแปะค่ะ
ก็เอาคือเอา แค่นี้
<laughs> คำถามข้อแรกเลยนะครับ เคยโดน ผ่าไฟแดงไหม
เคยค่ะก็ไม่รู้ว่าประจำเดือนจะมาค่ะก็เลยไปต่อเลยมาก็มาช่างมันเถอะ
อ่า ทุกครั้งที่เราผ่าไฟแดงเราผ่าหนักขนาดไหนแดงจ๋าเลยไหมแดงจ๋าเลยไหม
แดงจ๋าเลยไหม
คือแบบ มาเยอะไหม
เข้าใจคำถามนะแต่แดงจ๋าหรือเปล่าตอนนั้นก็คือไม่ได้ดูแล้วอะ
ก็คืออารมณ์ล้วนๆใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ชอบไหมเวลามีเซ็กแล้วผู้ชายตีตูด
ชอบค่ะ ดูการ์ตูนเดี๋ยวขอโซ่แทรกคุณเจม
<laughs>
มึงชอบดิกะล่าสุดมึงตีเมียมึงแล้วเมียมึงบอกเนี่ยเนี่ยคำถามนี้ใช่ไหมที่มึงจะตั้งคำถามอ่ะ
อยู่ในรายการ
เออ ขอโทษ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 แล้วจุดไหนในในสัดส่วนของเรานะเวลามีเซ็กในจุดไหนที่โดนแล้วแบบน้ำเดินเลย
นมค่ะ
คือดูดหัวนมก็คือน้ำเดินเลยเหรอ
อ้าวถ้านมจริงมันก็ต้องมีคุณภาพนิดหนึ่งเดี๋ยวมันต้องรู้สึก
อ๋อต้องนมก่อนสมัยเรียน เคยโดนในโรงเรียนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
สมัยเรียนเนี่ยเราเริ่มดูคลิปโป๊ยัง
ดูนิดๆดูกับเพื่อนผู้ชาย
ดูกับเพื่อน
<laughs> ส่วนมากมีเพื่อนผู้ชายมากกว่า
แล้วแล้วไม่แล้วดูแล้วไม่เสียตัวเลยเหรอ
ไม่ค่ะดูไว้งั้นอะ
เอาอยู่
อายุ
เออ เอาว่าเอาอยู่แล้วตอนตอนนั้นกับตอนเนี้ยนมเท่ากันไหม
ยังค่ะยังยังยัง
พยายาม พยายามถามให้ให้คนดูนึกภาพตามไปด้วย
ยังยังยัง
อืม
ค่อยๆสะสมการโกยไว้ที่นม
อ๋อ มันโตตามอายุ
ใช่ค่ะ
น้องนี่เอวดีนะนั่งโยกตลอดเวลา
ตื่นแต้ว
จริงๆเนี่ยนั่งโยกตลอดเวลา น่าเอวดีอ่ะจริงๆนะ นะใช่ไหม
ระหว่างตอนมีประจำเดือนกับตอนไม่มีอ่ะคิดว่าตอนไหนมีความต้องการทางเพศมากกว่ากัน
เอ่อตอบตรงกลางได้ปะคะใกล้ๆ
ตรงกลางก่อนจะมี
ใกล้ๆใช่ค่ะ
อ๋อก่อนก่อนจะมามีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ใกล้ๆยี่สิบ
ยี่สิบอุ้ย
ค่ะเอางั้นเอาเรื่องจริงก็ได้มั้งเบนมาก็ใส่เลยเบนมาก็ใส่เลย
เออเก็บไว้นานอยู่นะ ไว้นานอยู่นะ
เอออย่างนั้นเนี่ยเริ่มมีขนก็ใส่เลยงั้นอะ
คือคือ คือถ้ามีความรู้สึกว่าขนงอกแล้วก็ตัดเลย
ใช่ค่ะมันเริ่มคันไง
เป็นคนตรงนะจริง
ผมจะให้น้องเขา entertain พี่ให้พี่ดูว่าเวลาน้องเขาอ่ะทำงาน entertain เขาทำยังไง
สมมุติว่าเราต้องการ drink สักห้าสิบดื่มเราจะทำไงครับพี่เอาร้อยจะดีกว่าเพราะว่าเราเราหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย ไอ้เหี้ยก็บอกว่าสมมุติไงมันไม่ได้กินหรอวะอันนี้
<laughs> อีกสักแก้วไหม
มันคือเรื่องสมมุติ
พี่เขาผอมมากแบบนี้ มันคือเรื่องสมมติไม่ใช่เหรอ
สมมุติเลยฮะสมมุติว่าคือเรื่องจริง
หนูแบบ ขาดแคลนมากอะ
อ่าครับผม
เรื่องเงินทองหนูต้องเรียนหนูต้องกินต้องใช้อย่างเงี้ยพี่แบบ
มันยังไงมันยังไง หนูหนูขาดส่วนไหนหนูหนูบอกพี่สิ
<laughs>
ขอ คิว อาร์ code เลยได้ไหมสแกนเลยอะเลขเดี๋ยวมันผิด
ไม่คือปกติเราเรียนอยู่ไหม
เรียนจบไปแล้วค่ะ
อืมแล้วมีค่าห้องมีค่าอะไรอยู่ไหมที่ต้องจ่ายค่ารถค่ามือถือมีไหม
มีทุกค่าเลยค่ะเป็นคนมีค่า
เป็นคนมีค่า
พี่จะให้ค่าอะไรก่อนนะ
ต้องไปดูต้องไปที่ห้องพี่อ่ะ
พี่จะให้แต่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 พี่อยากจะให้ค่า ให้ค่าค่ารักเองอ่ะ
เออค่ารักเอง
อ่ะเห็นไหมคิดไม่ทัน
ไม่คือเขาอยากจะเล่นอะไรมาเขาก็เล่นมาโดยที่แบบว่าอยู่อยู่ดีๆอยากจะขัดกูก็ขัดกูซะงั้นนะ ไม่ได้เตรียมอะไรกับกูก่อนเลยนะเอาจริงอ่ะขัดเราเองแล้วเป็นไงเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลยเนี่ย น้องนั่งเงียบกิ๊บเลยถ้าสมมติพี่มาพี่ให้มือหนึ่งกลับไปนอนกับพี่ที่ห้องไหม
รีบไปเลยอ่ะหอบกระเป๋าแป๊บ
ไม่คิดเลยฮะ
เออ
ไม่คิดเลยเหรอ
หนูแทบอยากจะสัก คิว อาร์ code ใส่ทุกจุดที่พี่จะจับ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวมันมันต้องมาแน่เลย
อะไรนะ
มันต้องมา
จะจับตรงไหนก็สแกนตรงนั้นก่อนอย่างเงี้ยเออนมอะ
ได้หมดเลยฮะปกติเรามีลูกค้าประจำไหม
มีค่ะ
ถ้าพี่เป็นลูกค้าประจำเราพี่ต้องทำยังไง
เงินมาค่ะ เอาเงินมา
เงินมาก็คือเงินมาเป็นลูกค้าประจำเลย
ใช่ค่ะ
เรามีเรามีที่ตัวเราเรามีรอยสักไหมเพราะพี่แพ้คนสักมากเลย
ไม่มีค่ะ
แต่พี่เห็นข้างหลังอยู่นะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่นะนี่โกหกนะนี่โกหกนะโกหกนะเมื่อกี้พี่ดูอยู่นะ
ไม่เชื่อ อ่า
ตาไว
ใช่ไหมฮะ ไอ้ข้างหลังเป็นรูปอะไรฮะ
ไม้กางเขนค่ะ
เราเคยโดนแฟนเราอะจัดกลางคืนสูงสุดกี่น้ำ
สองค่ะพอละ
เหนื่อยอะ
เปล่าค่ะ เน้นคุณภาพ
ว้าว
อ๋อเน้น
นี่
เน้นปริมาณน้ำ
ต่อครั้งอ่ะตอนหนึ่งน้ำกี่นาทีเราใช้เวลา
สักครึ่งชั่วโมงได้ไหมอ่ะ มันกี่นาทีมันดูน้อยไปอ่ะ
ครั้งละครึ่งครึ่งชั่วโมงอะฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วเราเราเคยอมให้ผู้ชายไหม
เคยค่ะ
<laughs>
ใช่ไหมเรานมใหญ่เงี้ยปกติเราเวลาเรามีอะไรกับแฟนนะแฟนเคยเอาแบบว่าเอาอะไรถูถูถูไหมร่องนี้ไหมเพราะดูแล้วร่องนี้มันแน่นมากเลย
เคย เคยค่ะ
ใช่ไหม วลีเด็ดของเราอะในการมีเซ็กอะ
เปิดก่อนได้เปรียบค่ะ
เป็นไง
เฮ้ย
ฟังแล้วเอาไปใช้ อ่ะสุดท้ายดีกว่าบอกท่าเด็ดของเราเวลามีเซ็กดีกว่า
นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ แล้วเอานมยัดหน้าไปเลย แล้วเอานมยัดหน้าไปเลย
เฮ้ย ก่อนลากันไปให้น้องเขา ฝากร้านก่อนครับ
ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหรือมาเปิด member ที่ร้านนะคะ เพราะเด็กที่ร้านนี่คือ เน้นนมเน้นปริมาณค่ะ เน้นๆเลยค่ะ
เดี๋ยว
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการติดอ่างด้วยนะคะ เพราะพี่เขาจะมีเสื้อแจกอะค่ะ
อ่า
เสื้อเสื้อนี่ผ่านอะไรมา
ผ่านร่องนมน้อง
ผ่านผ่านการใช้งาน
ทุกตัวเสื้อจะต้องผ่านร่องนมร่องนมน้องขึ้นมา ใช่ขาขึ้น จะต้องผ่านร่องร่องนมน้องก่อนก่อนที่จะไปสู่ ทุกคน
แล้วพบอีกกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้
ปิดรายการเลยเออ
ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีค่ะ